คนวันอาทิตย์ก่อนอื่นรับคำทำนายให้พิมพ์คำว่ามีโชค คลิปดวงรายสัปดาห์อาจารย์ลงทุกวันจันทร์ค่ะ ท่านใดอยากสนับสนุนช่องเป็นกำลังใจให้อาจารย์สามารถกดส่งของขวัญนะคะ ที่ด้านล่างตรงคอมเมนต์นี้ได้เลยนะ อภิมหาเศรษฐีนะคะ อนุญาตให้ตัวเองรวยไหมนะ ให้พิมพ์คำว่ามีโชคนะคะนะ คุณมีโอกาสได้รับโชคนะคะ จากหลายช่องทางบ้างอาจจะมาจากการเสี่ยงโชคค่ะ และมาจากพวกทรัพย์สินที่ดินนะคะ มรดกนะคะ คือใครที่ทราบอยู่แล้วว่าตัวเองมีเกณฑ์ที่คุณป้าคุณแม่คุณยายนะคะ จะโอนที่ให้หรือว่าให้ไปเคลียร์ในเรื่องการแบ่งทรัพย์สินกับพี่น้องแบบเนี้ยนะคะ มันจะมีเกณฑ์ลักษณะแบบนี้นะ ก็ได้แน่นอนนะคะ แต่ว่าคนที่มีอำนาจการควบคุมหรือว่าเป็นเป็น key person น่ะ มันอาจจะเป็นผู้หญิงนะคะ ก็อาจจะเป็นคุณแม่ของคุณ คุณย่าคุณยายพี่สาวป้าเนี่ยนะ แต่เราได้ไพ่แบบนี้ไม่ได้หมายความว่าเขาจะมาเอาเปรียบเสมอไปนะ แต่มันอาจจะหมายถึงการพูดคุยต่อรองและพยายามเข้ามาเจ้ากี้เจ้าการนะคะ แต่ก็มีแนวโน้มที่จะเป็นไปด้วยความยุติธรรมค่ะ มันคือแฟร์ๆนะคะ แบ่งเท่ากันทุกคนนะ แต่ว่าอาจจะรู้สึกไม่ชอบคำพูดหรือว่า manner หรือการ take action ของเขาสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ามาด้วยความดุดันนะ แล้วก็อาจจะไม่ได้ถามความเห็นเรานะคะ แต่ว่าพยายามให้เขาเรียกว่าเอาใจเขานิดนึง <laughs> เออ อห่อหมกนิดนึงนะคะ ก็คือพยายามพูดคุยกับเขาดีๆนะ ในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองหรือว่า คือบางทีเนี่ยมันเหมือนกับว่าเขาคิดว่าเขาจะให้อยู่แล้ว แต่เขาไม่อยากให้มันง่าย อืม มันจะประมาณนี้นะคะ ก็เข้าหาเขานิดนึงถ้าเขาเป็นผู้ใหญ่นะ เอิ่ม เมื่อกี้บอกแล้วว่าจะมีโชคจากหลายช่องทางนะ เรื่องของเรื่องของเงินตกเบิกนะคะ บางคนเนี่ยมีเรื่องของเอกสารสัญญาคดีความเรื่องหนี้สินนะ ลูกหนี้ไม่จ่ายนะคะ ก็จะมีโอกาสที่จะพูดคุยตกลง มี มีโอกาสที่เขาจะเริ่มจ่ายนะคะ ถึงแม้ว่าอาจจะไม่ใช่ทั้งก้อนนะ แต่มันจะเป็นการทยอยจ่ายเป็นรอบๆนะคะ นะ ก็คือจะมีโอกาสที่คุณหมุนเงินได้ เพราะว่า มันเป็นโชคนะคะ มันก็จะเป็นสิ่งที่ เราไม่ได้คาดคิดไว้ว่าเราจะได้ อืม แต่มันบังเอิญได้แบบเนี้ยค่ะ หรือว่าถ้าย้อนกลับไปในเรื่องของทรัพย์สินเนาะว่า เออ จริงๆมันมีพื้นที่แบบที่ดินผืนนึงที่ขายไม่ได้สักทีอยู่ดี อยู่ดีๆก็ขายได้ แล้วก็แบ่งสมบัติกันอะไรทำนองนี้นะคะ แบบเคลียร์ลงตัวแบบเนี้ยนะ อืม เงินตกเบิกต่างๆนะคะ ก็จะได้ถือว่าเป็นนิมิตใหม่อันดีเนาะในเรื่องของการเงินนะคะ อ่ะ คุณแม่จะยกตึกให้ยกคฤหาสน์ให้ <laughs> ที่ดินร้อยไร่อะไรประมาณนี้นะคะ อ่ะ มาถึงเรื่องแบบเซนส์นะคะ เอ่อ คนวันอาทิตย์ไม่แน่ใจมีใครที่สะสมพระเครื่องวัตถุมงคลไหม ถ้าคุณมีสายพลายนะคะ กุมารหุ่นพยนต์วัวธนู ควายธนู นางกวักเสือ พวกนี้ก็คือถือว่าเป็นพยนต์นะคะ เพราะว่า ครูบาอาจารย์ท่านก็มีการเรียกด้วยมนต์คาถานะคะอ่าประมาณนี้นะสำหรับคนที่ไม่ทราบก็ไม่เป็นไร ถ้า มีโอกาสที่เดินทางบ่อยหรือว่าเรามีโจทย์มีคู่อริเยอะนะคะเราอยากจะหาเครื่องรางของขลังเนี่ยก็ลองหาข้อมูลดูแต่แนะนำนะ ให้หาข้อมูลดีๆนะคะอาจจะเป็นกุมารก็ได้เป็นพยนต์ก็ได้นะคะพกไว้เนี่ยไม่ไม่ใช่ให้งมงายแล้วไปล้อร้องขอขอหวยขอถูกหวยแบบเนี้ยไม่ใช่นะคะแต่ว่ามันมีเกณฑ์ในเรื่องของการแบบ อุบัติเหตุหรือว่าการทำอะไรที่เราประมาทเองเช่นเราดื่มแล้วเราไปขับแบบนี้ค่ะมันเกิดจากตัวเราเองเนาะแต่ว่าบางทีเราขับรถทางไกลเราหลับในอะไรแบบนี้อาจจะเคยได้ได้อ่านนะว่าเอ๊ะพอเราขับไปแล้วแบบอยู่ดีๆคือเราหลับหลับแล้วพอจะตื่นเพราะมีไฟรถอีกฝั่งนึงแบบสวนมาสองหน้าแต่เราแบบ หักพวงมาลัยทันไม่มีใครไม่รู้ว่าแบบใครมาช่วยหักเพราะขับคนเดียวอ่ะอันนี้ก็ฟังเป็นนิทานไปนะคะแต่ว่าคนวันอาทิตย์ถ้ามีใจที่แบบอยากจะพกเครื่องรางของขลังอยู่แล้วลองหาสายนี้มาดูนะคะอย่างหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ก็จะมีพระนะเอ่อผงพลายกุมารอะไรแบบนี้ค่ะมีเกจิอาจารย์แบบหลายท่านดังไม่ดังนี่ ไม่ดังไม่ใช่ว่าไม่ไม่ดีนะคะอืมไม่ดังเนี่ยของดีๆก็มีเยอะและราคาแบบไม่ได้สูงมากด้วยไปเช่าบูชามาติดตัวเพื่ออ่ะให้เขาแบบช่วยดูแลป้องกันนะคะดูแลเราดูแลความปลอดภัยแต่เราต้องไม่ประมาทด้วยนะไหว้พระทำบุญสวดมนต์นะคะปฏิบัติรักษาศีลก็ยังเป็นสิ่งสำคัญและเป็นเรื่องหลักที่ต้องทำค่ะ